Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับมาเข้ามาแล้วในเช้าวันพุธนี้นะผม จริงก็ไม่เช้าเท่าไหร่แหละสายจะจัดละ <laughs> ก็บูตื่นสายนี่หว่าช่วยไม่ได้อ่าก็ถึงจะสายยังไงเราก็ต้องเล่นเกมนี้ก่อนนะผมเพราะว่าตื่นเต้นแล้วใจสจัดเลยสำหรับเกม Jurassic World the Game นะตอนนี้กิจกรรมก็มีมากมายเลยนะผมโดยเฉพาะเรือ trade นะก็เจ้าโมซาซอก็กลับมาให้เราได้แบบว่าเลือก trade กันอีกแล้วนะผมบูอ่านอกนั้นยังเหมือนเดิมนะผม <laughs> ก็แล้วแต่ใครที่แบบว่ามีอะไรครบพร้อมก็อย่าลืมไปแลกกันนะผมโดยเฉพาะอ่าไดโนนีแคทนะผมรอคุณอยู่นะผมก็ยังไงก็มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราจะได้การ์ดง่ายๆ แล้วแถมปลดล็อกด้วยนะผมตอนนี้ก็มีข่าวใหม่เลยนะสำหรับ Jurassic World the Game นะผมก็มีตัวใหม่ที่เข้ามาในตาราง Market นะผมก็ ตาราง Market ใช่ไหมอ่าเป็นเจมยุงนะผมนะ ตัวใหม่ในที่นี้ก็คือเข้ามาในตารางเจมยุงนะเข้ามาใหม่นะผม <laughs> แต่ว่าใน market ปัจจุบันมีนะผมอ่าตอนนี้ก็ซื้อได้แล้วนะสำหรับฟูคุอิซอรัสนะผมนะหรือฟูคุอิซอรัสนั่นเองในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น นะผมแล้วก็ Geo Stam b i g e n นะผมอ่าก็หนึ่งหมื่นอ่าห้าเอ้ยหนึ่งแสนห้าหมื่นไม่ใช่หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนห้าหมื่นเหมือนกันนะผมนะก็เป็นอ่าวิบวับอ่า Legend ระดับสองนะผมที่เข้ามาในอ่าเจมยุงเป็นครั้งแรกนะผมอย่าลืมเข้ามาเลือกแล้วก็ซื้อกันไปนะผมสำหรับใครที่มีเจมยุงเยอะๆนะผมโอ้โหอะไรก็ดีว่ะอ่ะขอดูกิจกรรมตรงนี้ก่อนใกล้จะเต็มหรือยังยังไม่เต็มนะผมสำหรับการที่เราจะต้องฟักตัวน้ำนะผมสำหรับอ่าแรกรับอ่าการ์ดมากมายเลยนะผมสามอย่างนะผมมีคุราจังนะผมแล้วก็มีเมเทโอนะผมแล้วก็มีอ่าเจ้าที่มาเมื่อลีกที่แล้วนะผมลีกที่แล้วก็เพิ่งผ่านไปไม่กี่วันนะสำหรับเจ้าโปทีโรใจรีนัทนะผมอัตรา drop สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะก็มีสิทธิ์เปิดได้เหมือนกันนะผมก็อัตราแบงค์สวยโรนเลยสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบนะผมก็มีโอกาสเปิดได้ถึงสามใบเลยนะก็อย่าลืมมาทำกันนะผมเหลือแค่หนึ่งวันกับแปดชั่วโมงเท่านั้นขาดอีกแค่แปดแสนนะผมอย่าลืมมาฟักกันนะสำหรับเจ้าตัวน้ำนะส่วนอันนี้นะผมเลือกเอาเลยว่าเราจะไฮบริดหรือ อีโวนะผมก็จะเข้าร่วมลุ้นอันนี้นะผมนะก็ได้แบงค์เขียวเติมๆอ่ะพูดเลยแล้วก็ข้างในเป็นการ์ดไฮบริดนะผมซึ่งผมตีไปเมื่อวานสำหรับ hybrid collection นะผมนะ <laughs> ก็เรียกว่าไม่มีแบงค์เขียวนะผมแต่ว่าการ์ดข้างในก็สำหรับใครที่อยากมีไฮบริดนะก็เข้าร่วมกิจกรรมได้นะผมก็ยังเหลืออีกหลายวันเลยนะห้าวันแต่ว่าไปล้านสองแล้วนะผมสำหรับอ่าแพ็คนี้นะก็อย่าลืมเข้ามาทำกันนะผมอ่ะ ยังไงก็ก่อนที่ลีกหน้าจะทำการระเบิดขึ้นนะผม ก่อนที่มรสุมร้ายที่ชื่อว่าลีกจะเริ่มต้นขึ้นนะผมแล้วก็มีเวลาที่จะฟาร์มทรัพยากรต่างๆนะอย่าลืมมาฟาร์มกันนะผมวันนี้ก็มีแพ็คมากมายเลยนะผมก็ตัวที่จะเข้ามาเลยก็รีกนะผมกองโกซูแคนนะผมระดับม่วงทองแสนวิบวับนะผมนะสะดุดตาเลยทีเดียวอัตรา drop แบงค์ยังคงสวยโลนจะจัดนะตัวนี้ผมปลดล็อกไปแล้วนะทุกคนแต่ว่าก็อยากจะมีอีกอ่ะแล้วก็แอบศึกศักดิ์ศรีวะไม่ได้ยังไงเราก็ต้องเข้าไปนะผมเพื่อที่ประกาศศักดานุภาพว่าเรานี่มันแข็งแกร่งแค่ไหน <laughs> เดี๋ยวฉันนี่แหละจะไปเป็นอุปสรรคของพวกนายจะบอกให้ <laughs> แล้วก็อ่าแพ็คทั้งหลายนะผมแพ็คนี้เดี๋ยวผมจะไปตีเย็นๆนะอ่า power สัตว์น้ำทัวร์เนี่ย <laughs> อ่าไดโดน้ำทัวร์นะผมอ่ะแพ็คที่เหลือผมต้องตีให้หมดนะผมเพื่อแต้ม Clash of Titan นะพยายามที่จะเก็บแต้มคอป Clash of Titan แกนคอปเลย <laughs> เพื่อที่อาจะก่อนลีกนะผมผมพยายามอยู่นะก็เมื่อวานก็ไม่ได้ตีไปหลายแพ็คเลยนะอ่ะมาเล่น Monster of the Deep กันก่อนดีฝ่านะไหนๆก็ไหนๆนะผมสัตว์น้ำโรยลินต้องมาว่ะต้องบวกประกาศศักดิ์ศรีกันซะหน่อยโอ้โหอยู่นี้สัตว์น้ำนี่แข็งจริงๆพูดเลย ไม่รู้จะแข็งไปไหนเอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้ตัวนี้ก็อ่าไม่ได้นะผม <laughs> เลือกไปอย่างนั้นแหละเอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งผมแล้วก็ฮาฟฟี่โอซอรัสนะผมมาลุยกันดีฝ่านะก็น่าจะสู้ได้หมดแล้วล่ะเลย ก็เป็นวันว่างๆแต่จะไม่สบายเท่าไหร่ <laughs> ก็ดูเลือดดู damage มาซะก่อนดีจะสบายไหมวันนี้เออไม่เป็นไรเอาแด้มาเลยแกก็แค่เลือดเยอะเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวตัวนี้ผมจะรีวิวในไม่ช้านี้นะผมก็เก็บจนได้เลเวลสี่สิบแล้วนะของมันเลเวลหกสิบสี่เอ้ยแข่งแข่งเป๊ก <laughs> เรียกว่าแข่งเป๊กเลยทีเดียวแต่ว่าจะดวลกันตัวต่อตัวกับเตาตัวนี้แหละมาเลย พี เอส Podama จะโชว์ความจุกอันแสนสุดยอดว่าไม่ไหวว่า damage มันน้อยเกินไปสองร้อยเจ็ดสิบ <laughs> มาแค่รับกระสุนเฉยๆก็คงพอแล้วมั้ง สามพันสามร้อย เลยนะถ้าเกิดว่าเป็นสองตัวหลังนี่ยังพอไหวหน่อยนะผมเพราะเลือดไม่เยอะเท่าไหร่ พันแปดร้อย กับ พันเก้าร้อย นะผม โอ้โหจุกเจ็บแต่ไม่ตายเพราะว่าแข็งแกร่งยังไงล่ะโอเค อืมถ้าโจมตีจัดๆนี่เราก็มันยังเหลือ stack หนึ่งนะ ไม่ได้ว่ะยังไงต้องให้มันหมด stack นะผม เออมีห้าเห็นไหม <laughs> จริงผมป้องกันห้าก็ได้นะผมแต่ว่าไม่จำเป็นต้องถนอมตัวนี้นะโจมตีห้าเอ้ให้มันหมด stack ไปนะผมเอ้ยโดนกาดเรียบร้อยลงไปนอนกองทีนี้ล่ะเสร็จโกยังแน่นอน <laughs> เพราะตัวที่เหลือนี่แหละมี damage แล้วฉันจะถล่มแกให้เละเลยจัดการมันเลย Predator X โอ้โหโจมตียังต้องโจมตียันสี่เลยทีเดียวแล้วก็เหลือให้ฮาร์ฟิโอนะผมเพราะฮาร์ฟิโอเท่จัด งับมันนี่นะเรียบร้อย สี่พันหนึ่ง ลงไปนอนกองนะผม อ่ะก็เวลาว่างๆก็อย่าลืมมาฟาร์มกันนะสำหรับเกมนี้นะสายฟรีอยู่ได้นะผมแต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะผมตัวผมเองเป็นสายฟรีนะผมตายเอื้อโดนกัด ดังคือโอซอแลนด์นะผมตายไปเลยทีเดียว <laughs> มาว่าท่าฮาฟรีซะหน่อยโจมตีหนึ่งโจมตีสองไม่พอนะผมสามแล้วก็สี่นะผมมันเหลือ stack หนึ่งอ่าเรารับได้สบายๆนะผมโอเคเผื่อมันเหลือนั่นเหลือเป็นตัวหลังจริงๆด้วย <laughs> เอื้อลงไปนอนกองทีนี้วัดใจแหละมันมีเกือบหกร้อยเลยเหรอห้าร้อยห้าสิบสองจมพันสี่เต็มที่อ่ะแน่มาเลยโมซาซอ <laughs> แต่แกจะคิดว่าจะล้มฮาฟิโอของฉันได้แล้วก็ อะไรมีฟันไม่กัดไงเนี่ยเห็นไหมเจ็บหัวเลยเดียวถึงขั้นใส่หัวเลย <laughs> ไอ้มันรู้กันไปจัดการมัน นี่กัดที่แท้จริงมันต้องกัดอย่างงี้มีฟันต้องกัดสิเพราะคุณเรียบร้อยนะผมลงไปนอนกอง สวยสดงดงามด้วยชัยชนะของฮาฟิโอซอรัส มาเริ่มยกต่อไปด้วยเด็กดื้อขอไปปาล์มก่อนแล้วกัน <laughs> โอเว่นไปจัดการอ่าผมไม่ได้เล่นอ่ามินิเกมไอ้นี่มานานแล้วนะสำหรับอ่าการเก็บ ดี เอ็น เอ เนี่ยไดโนเสาร์ดื้อเนี่ยเรียกว่าไม่ได้เล่นมาโอ้ยนานจัด <laughs> อ่าผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันนะผมอ่าริสอ่า ริโซดัสนะผมจะเรียกริซิทิส <laughs> ริโซดัสนะแล้วก็อ่าแหมมันต้องเปลี่ยนมาหกร้อยใช่ไหมหกร้อยไม่เท่าไหร่หรอกเชื่อดิเออเราต้องมี พันอ๋อ สามพันเจ็ดเลยทีเดียวบ้าที่สุดเยอะเกินไปไหมสามพันเจ็ดเนี่ยเออ ได้ได้ได้สู้ได้สู้ได้เชื่อเด้อ่าเสียดายตัวนี้เหมือนกันนะ <laughs> โคนอสนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะผมแล้วก็เราต้องมีอ่าธาตุถำธาตุถำธาตุถำสองพันเจ็ดกับพันสามไม่เท่าไหร่เอาเด้สี่ร้อยก็สองพันเจ็ดเลยนะ สองพันเจ็ดเลยนะคิดให้ดี <laughs> ไม่เอาดีกว่าผมเอาเป็นอ่าริซิทิสไปดีกว่า โอเคน่าจะไหวโลนแล้วล่ะไปลุยกันดีกว่านะผม ก็อัตราเข้ามาก็ห้าแสนอย่างเช่นเคยนะผมแต่ว่าสบายสบายเลยอ่ะสบายโลนโอเคเก็บ stack เอาไว้เพราะว่ายังไงมันมาเฮ้ยมันชนะธาตุแล้วนะชิบหายนะ <laughs> ลืมไปเลยทีเดียวมีเก้าร้อยเท่านั้นยังทำอะไรเราไม่ได้เชื่อดิ เราจะเอา stack คมมันโดนเลย stack คมเอ้ยเจ็บจุกๆแต่ไม่เป็นไรนะผมโดนตีทีเดียวตาถลนเลยกู <laughs> ตามันถลนอยู่แล้วมา ใส่ก็มาได้แล้วสีใกล้เคียงกันมากเลยนะผมแต่ของผมสวยฝ่าโจมตี เอ้ยซึมไม่เป็นไรเพราะว่าของมันร่างสุดท้ายแล้วนะผมของผมนี่ยังได้อีกร่างหนึ่งนะผมดังนั้นสีสันจะสวยสดงดงามขึ้นนะผมมาเลย <laughs> แกมีสี่แล้วสินะแกโดนฉันหลอกแล้วจะบอกให้ โจมตีสามเหลือหนึ่งอีกไม่โดนหลอกนะผมโดนกัดตายสามพันเก้าโอ้โหตาแทบจะหลุดออกมาเลยทีเดียว <laughs> นึกแล้วแหละฉันถึงต้องเอาโคนอสมายังไงล่ะ ว่าแกจะต้องเล่นตุกติกอย่างเงี้ย เหลี่ยมเหลือเกินนะ เอ ไอ แต่ตายซะเถอะผมเก็บไว้ตัวหลังด้วยอ่ะฉลาดมากเอ้ยมาแล้ว <laughs> ศึกของเทพเจ้าปะทะเทพเจ้า เจ็ดสิบสี่เลยอะโอ้โหเลเวลจะเยอะไปไหนเนี่ยมา ดูซิว่าเป็นไงโจมตีห้านะผมโอเค อะซึมตายไปโคนอสเรา <laughs> มันก็แน่ละดูพลังโจมตีของมันซะก่อนดิเรียกว่าโหดหินเอามาหิตเลยทีเดียวโจมตีหนึ่งโจมตีสองสบายวิ ต้องป้องกันไหมเนี่ยไม่ต้องป้องกันก็ได้โอ้โห stack เหลือเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวสำหรับเจ้าสับปะรดนะผมโอเค <laughs> ออกมาได้แล้วมีแต่เลือดทั้งนั้น damage ไม่มีเลยทีเดียวเสร็จฉันอย่างแน่นอน <laughs> มาแกจะเอาอะไรมาใส่ล่ะโจมตีแค่หนึ่งเท่านั้นนะผม <laughs> มันรู้ตัวมันรู้ตัวเลยว่ามันต้องป้องกันจะจัดแต่ก็ไม่ไหวแล้วนะผมขมือมันเลสเทสตัวกำลังพอดีคำเลยทีเดียว คำรามหน่อยนานๆจะใช้สักที งาบ เรียบร้อยเป็นอาหารว่างยามบ่ายไปซะแล้ว <laughs> ชนะแล้วนะครับผม ผมก็ได้ห้าสิบ ดี เอ็น เอ นะผมมายกต่อไปนะผมเพิ่งยกที่สามเองเหรอโอ้โห ตึงเลยทีเดียวยกที่สามอ่าเราตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เอาตัวเต่าแล้วกัน แล้วก็อืมเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยเอาปลาหมึกไปตัวหนึ่งนะผมไปลุยกันดีกว่า เลือกแบบไม่ต้องคิดมากเลยนะผมเพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> แกคิดว่าจะใช้ธาตุพวกนี้มาจัดการฉันได้ โจมตีไม่สนใดๆดังนั้นเอาได้ <laughs> นี่นะโดนเข้าไปหนึ่งตามเป็นยังไงล่ะ <laughs> แกวิบวับระดับสองของฉันวิบวับระดับสามพลังมันต่างกันจะบอกให้ชิบหายแล้วมันต้องเอาคืนไหม ไม่เอา <laughs> มันไม่เอาคืนด้วยเราป้องกันหนึ่งพอโชว์ความเก่านี่ ให้มันรู้กันไปว่าในทะเลนี้ใครเก่าที่สุดมาเลย ไม่โจมตีอีกชิปและชิปเรือแล้วทีนี้ <laughs> ชิปจัดจัดเอ่อเมื่อไม่โจมตีเราป้องกัน ถ้ามันมีห้าล่ะมันมีสิทธิ์มีห้านะเนี่ยอ่ะไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นเก็บไว้เพื่อนนะผมป้องกันหนึ่งเองว่ะมีห้าจริงๆด้วย <laughs> จริงอย่างนี้เราป้องกันสามก็อยู่นะปะโถเอ้ยกะว่าจะป้องกันสามมันโจมตีแน่ๆนะผมโจมตีห้าไปสิครับอาการนี้เอือจะไปอยู่ได้ยังไงแล้ว <laughs> จะไปอยู่ได้ยังไงแล้วโอเค อ่าคิดหนักเหมือนกันนะเนี่ย อืมแต่ตัวนั้นเหลือเลือดน้อยแล้วนะถ้าพูดถึงเนี่ยแต่ตัวนี้อันตรายมากเลยนะตัวกลางผมจะเปลี่ยนตัวไปดีกว่าโอเค แล้วก็โจมตีหนึ่งสองแสนนะผมแล้วก็ต้องป้องกันไหมผมว่าไม่จำเป็นนะผมเก็บไว้เพื่อนหมดเลยโอเคแค่นี้ก็พอไหวอยู่ซัดมันไม่นะเอาแด้ อุ้ยเราแย่เหมือนกันนะตัวสุดท้ายเราแพ้ธาตุด้วยนะผมให้ไม่ได้อย่างนี้ดิจริงผมป้องกันก็ก็อยู่นะผมแต่ผมไม่ป้องกันแล้วไม่จำเป็นใดๆทั้งนั้นเพราะว่าตัวสุดท้ายมันบาดเจ็บแล้วนะผมผมตบเอาไว้ตะเกีย <laughs> เรียกว่าตบไว้อย่างจัง มีเป็นพันฮีโนดัสจะไปกลัวอะไรล่ะเอ่อ damage นะโจมตีหนึ่งสองสามสไปนะผมแล้วก็มันมีหกร้อยเพิ่มอีกเป็นเก้าร้อยนะผมเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดไม่มั่นใจเหมือนกันป้องกันหนึ่งสองสามนะผมเหลือไปสองโอเค <laughs> ตาย นี่นะตบก็ให้มันจัดจัดเราน่าจะเหลือ damage สามร้อยป่ะสามร้อยสี่สิบเจ็ดนะผมมันเหลือพันห้าโอ้โห แย่เหมือนกันนะเนี่ยผมนึกแล้วเก้าร้อยสามสิบห้านะผมโจมตีสี่ ป้องกันอยู่จัดจัดนี่ถ้าเราปล่อยหลุดไปเนี่ยเราแพ้เลยนะ <laughs> เราแพ้เลยนะเนี่ยโจมตีไม่ไหวแล้ว ต้องตายไม่นะฟาดหางใส่นะผมหางสั้นจุดจู่ <laughs> ก็ยังตีตายโอเคชนะแล้วนะผมสำหรับฮีโนดัสนะ เจ้าเต่าหลังแบนปากหนาก็พาผมชนะไปแล้วนะผมมายกสุดท้ายแล้วนะผม โอ้ยเจ็บจุกจัดจัด <laughs> ไอ้มันได้อย่างงี้เนี่ยอ่าผมจะไม่ใช้สัตว์น้ำแล้วนะผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เอาเมกาชีรอนนะผมแล้วก็เอาตัวนี้สังหารโหดให้หมดอืมได้แล้วลุย <laughs> เล่นง่ายอย่างงี้ก็มาเลยธาตุนี้ฉันแข็งแกร่งที่สุดจะบอกให้โจมตี ใส่ยับยับให้มันลุกกันไปนี่ไฮโนซอแลนนะผมฟาดไปหนึ่งตั้มเรียกว่าอ้าปากค้างเลยทีเดียวฝ่ายนู้นเฮ้ยมันทำอะไรวะตะกี้ <laughs> ตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะเปลี่ยนตัวทันทีเลยทีเดียว <laughs> ตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ยโจมตีสองไม่สนใดๆทั้งนั้นซัดอย่างเดียวไม่แน่เอาเด้ <laughs> ทีนี้เราตายแน่มันส่วนแน่ๆมวยนี้ ไม่ตายว่ะมันมีแค่สองมันส่วนเราไม่ได้อ่าโจมตีหนึ่งสองก็พอแล้วเหลือไว้เพื่อนหนึ่งตายชัวร์ไม่ตายอีกโอ้โหป้องกันได้อือเอาเด้ <laughs> ผมไม่กลัวอยู่แล้วยิ่งเป็นธาตุเดียวอย่างนี้ตัวสุดท้ายผมนี่จัดหนักเลยทีเดียวอ่าโจมตีหนึ่งสองสามที่ผมเหลือไว้สองโจมทีละสามนี่แหละเอาสิอย่างเงี้ยตาย <laughs> นี่แน่กัดก็ให้รอดมาได้ใช่ไหมดาโคดาม่าไปซะ กลับมาใหม่ <laughs> ยังอ้าปากหวออยู่เหมือนเดิมมันมีห้านี่มันล้มเราได้แล้วนะ ได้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  โจมตีห้าไปสิครับอย่างงี้ไปไหมอาจจะเหลือสี่สิบสองก็ได้ไปนะผมเอือเรียบร้อย <laughs> เดือดร้อนที่ใช้ต้องใช้เมกาชิ เป็นตัวที่ฉันไม่อยากใช้ ก็ฉันเก่งยังไงล่ะตาย <laughs> งาบโอ้โหฟาดห่างดังตั้ม เรียกว่าไม่ต้องเคลื่อนไหวใดๆทั้งนั้นแค่ฟาดห่างกระแสน้ำไปโดนก็ตายแล้วอืมมันมีสี่โจมโจมตีสี่ไปไหมเมกาชิรอนเราเอื้อไปเหมือนกัน เรียกว่าไปหมดเลยใช้แบบสิ้นเปลืองสิ้นดี อืมไม่จำเป็นใดๆไงเพราะเราเหนือไปเยอะ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องป้องกันก็ได้จะป้องทำไมเอาสายไปแดกซะเถอะมึง <laughs> อย่าโยเลยนี่นะจุ่มสายก็ให้นะผมแล้วก็ง่าเรียบอุ้ยสี่หมื่นสี่ <laughs> พลังโจมตี นี่มันบ้าไปแล้วสี่หมื่นสี่นี่มันโอ้โหเยอะที่สุดตั้งแต่ผมเล่นมาเลยนะเนี่ยพลังโจมตีตัวนี้โอเคก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะขอการ์ดทองสักใบก็แล้วกันตืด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 อ่า <laughs> ได้หมีซะงั้นนะ แต่ว่าก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องใช้เจมยุงในการซื้อนะผมแต่ก็ถือว่าโอเคดีเหมือนกันก็ได้ยี่สิบสามแต้มแล้วนะขาดอีกแค่สองแต้มเท่านั้นนะผมวันนี้ก็เหลือแค่แพ็คเดียวเท่านั้นผมก็จะได้อีกแค่แต้มเดียว <laughs> ไว้พรุ่งนี้แล้วกันสำหรับ Cat of Titan นะผมอ่ะวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะสำหรับช่วงเวลานี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนเฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ